เมียนเมียนเออ
ครับพี่น้อง
ไอ้เจ้านายจะใครยักสองมือยอดวิวตรงไฟกำลังขึ้น
ดูสิอุ้งอิงเขาไม่ให้พ่อหายเขาจะจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอายามาให้อีกเด้ออย่าเฝ้าเสา
อ๋อเมื่อคืนน่ะนะว่าจะขึ้นฉากลาก็บ่ได้ขึ้น
พ่อไม่ได้คืนเมื่อคืนนี่
พอบ่ได้ขึ้นองค์อินเปลี่ยนไป
นอก องค์อินองค์อินเปลี่ยนไป
หน้า
เจ้า
ปัญญา
ดี
ต้องกินยาให้มันหายขาดก่อนเจ้าค่อยเสา
มาก่อนด้วยนะ
หน้าหน้าเด้งเด้งองค์อิน
พูดอะไร
เข้าแล้ว
หน้าเด้ง
องค์อินคนเก่าหน้าแห้งว่าแท้
ไอ้กินยาข่อยแม่ใครไป
มีการมาอันองค์อินองค์อินใหม่หนาเด้งเด้งองค์อินองค์อินเก่าหนาเท่าเท่าปะนะ เอากอกใส่ซะดอก
เจ้าต้องกินยาให้มันหายขาดก่อน
หายแล้วมันหายแล้วอ่างยังวสันเหรอสองโอ้ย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 สองวันที่เท่าไหร่นี่สิบสองนี่ใช่ไหม
ว่าการใช้จะได้รถตู้เราได้ลูก
เออมี <coughs>
รถตู้
มาเจอไม่พอหน่อยนะ <laughs> มีคนฝากตังค์มาให้พันหนึ่ง
ใช่จ้ะ
เปิดไฟแจ้งๆแหน่
เดี๋ยว เอาเอาถือไว้ก่อนสัก
ผู้ใด
โอ้ยเอาถือไว้ถือไว้จะเอาเงินให้
ถ้ามันบ่ชัดเปิดไฟแจ้งๆแหน่
เราสอบอยู่สลัวสลัวตัว
รอรอเด็กในสังกัดมาไง
โอ้ยอยู่มันมืดเตี่ย
ผู้ใด ใครเด็กในสังกัดอ๋อพ่อเอกอย่าไว้
ป้าคนเสิร์ฟกาแฟแหม่
ผู้ใด
มีคนฝากตังค์มาให้หนูพันหนึ่ง
สองพันพ่อให้เราสอง
เออแม่น ไอทีไปเอาตังค์ในกระเป๋าแม่หนึ่งพันบาทแม่เลขาฝากให้ เลขาคิมฝากมาให้
พ่อให้เราสองพันซะพ่อ
เดี๋ยวนี่นี่มาต่อรองให้เขาเวลาสองพันสามพันนะ
แม่นมื้อนี้พ่อกันใช้หมานเด้มื้อเนี่ย
แม่ไปใส่ถ่ายละก่อนแป๊บนึง
เอานี่เด้เด็กเจ้ามาแล้ว
หนูหนูเข้า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาลัยจากแม่
มันซื้อหยังบุ
อ๋อ ขอบคุณจากมาลัยเอฟ
อยู่ในนี่ละ
ซี น้องอุ๋งอิงเด้อจ้า
เออ
การใช้บ่ขึ้นหอดเลย
ยังเกาะมาเอาเงินพันหนึ่งเหรอไปแล้วนี่เห็นป่ะนี่
เสียไปใส่
แมวเสียง แมวออก
พอจีถามข่าวจะอยู่
อันนี้ของ
เอ้า
เดี๋ยว
มากระรับละสองพันละเหมือ
อันนี้ของอันแม่เลขา
ขอบคุณแม่เลยค่ะ
เลขาแม่เลขาคิมเด้อ
หายแล้ว
มาถึงก็หมานเลย
ถึงก็หมาน
มาถึงก็หมานเลยเห็นไหมน่ะ
อันนี้ใคร
อันอันพันหนึงน่ะเลขาคิม
เดี๋ยวจะบอกซื้อ คอยมันอยู่ในนี่ซื้อมันอยู่ในนี่
พอกันใช่พอกันใช่อักอยู่ปันปอบเอาโลด
แม่สิไปใส่ แม่สิไปใส่
อักอยู่ใจนั่นมันขึ้นขอยนอกขอย
แม่แม่สิไปใส่
เจ้าผมมาถามข่าวก่อนแล้วมันขึ้นนี่
บาดคนเขาไปอยู่เจ้านอน
มีให้ไอทีเอาอันเขาเขาจี้มาให้
กิน กินยาแล้วก็นอนเมื่อคืนนี่
น้อยมื้อนี้หน้าตาสดใสอะเนาะมื้อนี้
นอนนอนหลายได้มั้ยนี่
ไหนข่อยกลับมาเด้
มีคนขับรถเด้มีคนขับรถเด้
เจ้ากล้ากินบ่ไอทีมันเอาเขาจี้มาวางไว้ให้แล้วมันก็ไปเลยมันบ่บอกเจ้าว่าเจ้าบ่อยู่
ข้าวจีที่ไหนเมื่อคืนนี้เหรอไม่รู้ไม่
วางตรงไหนลูก
ไปสองมื้อจอยเลยเนาะ
เออแล้วก็
ขารีบตัวไม่หน่อย
กินอะโอ้เขากะเพราอีหยังสองตอนหนึ่งแหมอีไหนขายอีไหนขายจะไปตบมัน
ก็คือกันทั้งสองกล่อง
กะเพรานับได้ประมาณสี่ชิ้นนี่ล่ะพระเอกซื้อมาเมื่อคืนนี่
กะเพราหมูกรอบ
เจ้าฮู้บ่มันน้อยบ่น่ะ
เข้าไลฟ์บ่บัดนี้
ข้าวบักหลายหนึ่ง
มีแต่เขา
อัน
เขาขายข่าวให้พ่อ
เดี๋ยวขายโดยแต่ว่าสี่ตอนสองตอน
เออ
เอากล่องข่อยคือบ่งามแต่สู
ซื้อไหม
เป็นมั่วๆนะผม
คลิปนี้
ซ่องนะวันที่สิบสองมันบ่แล้วก็มีคนโอนอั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 นโอนเงินมาพันหนึ่งเด้อทำบุญบัตรเดี๋ยวข่อยสิโอนให้เจ้า
เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
โอนคนโอนมาหน่อย
สวัสดีครับ
เขาก็แค่จอยลงบ่
จอยตัวไอวสัน กินกาแฟไหมอร่อยมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
งานวัดวันที่สิบสองบ้านหนองคูวัดบ้านหนองคูค่ะ
วัดที่ไหนในบ้านหนองคูเนี่ยฮะที่ไหนเนี่ย
หนองคูหมู่สี่ตำบลจาน
แม่ที่ว่างานของหลาน
เออหูอยู่
ป้าแม่ไปแจกเขา
ก็ไป
แม่สิไป โอ้ยมันจะไปกิน
ห้องน้ำไหมห้องน้ำเย็นเย็นติดแอร์พร้อม ห้องน้ำติดแอร์พร้อม
ไหน
นี่ไงรถแอร์รถห้องน้ำอยู่นี่
พี่แอดดู
นี่ไงรถห้องน้ำอยู่นี่เห็นไหมนี่
ห้องน้ำข้างนอกไม่มีหรอพ่อ
มีแต่มันไกลมันเยอะ
ทรมานในในการเขารถของน้ำมันแบบมันเปิดหากันได้ไหม
สวัสดีจ้ะ แต่มันเป็นอันห้องน้ำติดแอร์นะเย็นสบายเลย
แต่ว่าแต่ว่าห้องน้ำ
น้ำไปเปิดหากันได้
เออ
ไม่ไม่มันไม่ใช่ห้องน้ำเปิดหากันได้ คืออยู่อันอันอยู่ไหนนะ
เอาเดินไปดูใกล้ๆนี่
อยู่กิมจาน่ะ แมน
ยังเหลืออีกกลุ่มแบบใหญ่
อยากไปเฮ็ดบุญว่ะ
เออเออแต่แม่ตะเคียนลูกคนลุก
พ่อไปน้ำหลา
ฮะเดี๋ยวไปไปอยู่
เจ้าไปนวดอยู่หม่องใดมา
หนวดพอดี <laughs> ไปเฮ็ดบุญบ่นี่ไปบ่นี่
ตะเคียนอยู่ไส
นี่ในวัดนี่
ไป
ไปไหม
เออทั้งนี้เนี่ยแม่เนี่ย
ไปไหม
สิได้ไปไสบ่นี่
ไป
ไปใส่แล้ว
ไปไปทำบุญไป
อิหยังใส่หัว
น้ำลายแตก หอม
อิหยังใส่หัวมาแบบ
โอ้ย
ไปตัดผมมาแต่ทำกอง
ไปวิ่ง
ไม่เขาเขาไว้ความยาวเท่าเดิมแต่ว่าเขาเขาเอาความหนาออก
เอาพี่น้องครับ ถ้าทำบุญนะให้หลาพาไปทำบุญกัน อุ๊ย อืม
แต่เป็นสามชาติเด้พอหนู
เออ จิบกาแฟ
หนูแต่เป็นสามชาติดิแต่มันเร็วขึ้นเดี๋ยวเช็คเช็คเช็คมือนี่เลย
โอ๊ย จิบกาแฟ มีแรงมีแรง กาแฟลวกคอลงไป
แข็งแฮงแล้ว เริ่มแข็งแฮงแล้วเด้อน่ะ
เริ่มแข็งแรงแล้ว เพราะว่าภาระเยอะช่วงนี้ รถตู้ก็สิมา กูบ่น่าเอาเลยว่ะ
เอามันจะได้มีแฮงสู้
เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วขาลีบแข้งลีบก็เก้าอีกว่าดิ
เอาแล้วก็สิได้เป็นของเขาเก่าล่ะ
แม่น
คุยกันแล้วนะพ่อพ่อพ่อ
เขาบอกว่า ไม่มีหนี้ก็ไม่มี
ใช่
ไม่มีหนี้
แม่แต่ว่ามีนี่กับว่าบ่
ใช่ค่ะ
ถ้าสิถ้าซื้อเงินสดอะฝันเอา
บ่บ่ตัดเติม เพราะยังแต่พ่อก็
ก็ซื้อเงินสดก็
จาก
ไม่มีหนี้ก็ไม่มีของ
จากสี่สิบสี่กลายแปดสิบแปด
อิหยัง
สุดยอดจากสี่สิบสี่ก็จะกลายเป็นแปดสิบแปดแอดมินก็สีน้อยอีกเดี๋ยว
อิหยังเกาะ
<laughs> ไว้ไหนน้ำเขาจากสี่สิบสี่
สี่สิบสี่คลิป ผู้ใดสิเฮ็ดได้
พ่อดิคุณพ่อสองวันสุดยอดแล้ว
บ่บ่บ่
อดีตตัวอย่างที่ดีเลยของยูทูบเบอร์
ขอบคุณกำลังใจ
ตัวอย่าง เป็นตัวอย่างที่ดีค่ะ ไปแล้วค่ะ เริ่มทำงานได้แล้ว
เดี๋ยวเป็นตัวอย่างที่ดีซะ
เริ่มทำงานได้แล้ว
มัน เฮ็ดให้ เฮ็ดให้แอดมินถูกด่าแหล้ว <laughs>
ว่าได้ด่าเราบอกว่าเป็นตัวอย่างห่วยเราไม่ได้ด่าได้หรอเราไม่เคยด่าหาว่า
บ่กล้า
ไม่เคยด่าเลย
พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม